คุณเคยมีเป้าหมายสูงสุดในชีวิตไหม คุณเคยกลัวที่จะทำมันไหม ผมชื่อต้าครับ เป็นนักเรียนศิลปะคนหนึ่ง ผมใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป กิน เล่น สนุก หัวเราะบ้าง เครียดบ้าง แต่สิ่งที่ทำให้ผมไม่ค่อยเหมือนใครคือ ผมมีทางของตัวเองชัดเจนครับ ผมชอบวาดรูป และผมก็ตั้งใจทำมันมาก ทุกๆครั้ง ถ้าผมอยากวาดรูป ต่อให้มีอะไรมาขวาง ผมก็จะพยายามฝ่ามันไปให้ได้ และทุกครั้งผมก็ทำมันสำเร็จ แต่มีบางอย่างที่ผมยังก้าวข้ามมันไปไม่ได้ ปกติเวลาผมวาดงานเสร็จ ผมจะโพสต์ลง Facebook ทุกครั้ง และจะมีชาวต่างชาติมาทักเกี่ยวกับงานของผมเสมอ จริงๆแล้วผมก็อยากตอบเขานะครับ แต่ผมไม่กล้า ผมกลัวเขาจะไม่เข้าใจที่ผมพูด ไม่รู้สิ คือ ผมกลัวแต่พอมาวันหนึ่ง โรงเรียนผมก็ได้ปรับหลักสูตรการเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมความพร้อมพวกเราเข้าสู่อาเซียน ผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร
สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้ในชั่วโมงภาษาอังกฤษนะคะ เนื่องจากประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่สมาคมอาเซียน หลักสูตรการเรียนก็ต้องพัฒนาให้อยู่ในหลักสูตรของอาเซียน วันนี้ครูมีอาจารย์นะคะ จากต่างประเทศ จากหนึ่งในประเทศอาเซียนเนี่ยมาช่วยในการสอนภาษาอังกฤษนะคะ May I introduce Miss Malinda? She is a teacher from Singapore.
Good afternoon, I'm Malinda.
แต่พอเรียนไปก็รู้ว่า
I'll be your teacher today.
มันเปิดโอกาสให้ผมหลายอย่างครับ ผมตั้งใจเรียน ฝืนความกลัว เหมือนกับว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง ผมได้ก้าวผ่านความกลัวในการพูดภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติ ในที่สุดผมก็สื่อสารกับพวกเขาได้ครับ